เมจิกครับข้างในห้องน้ำมีล็อกกี้จิมคนเดียวครับ บอสชีกับทางด้านวาลักและวาลักเข้ามาก่อนโดนตัดน็อกไปแล้วยังไงบอสชีโอ้โหแล้ววาลักโดนซ้ำก่อนเลยครับแล้วบอสชีอีกคนเป็นล็อกกี้จิมครับ2 kill หลอมๆตรงนี้จากเมจิกครับ
ใช่ครับหยุดไม่อยู่จริงๆ
แห้งครับ 2-1
ใช่ครับผู้ชายคนนี้ top seven top seven แล้วเป็นจัดโมเมนต์คอช่วยมาน็อกแอมยูมาไม่ได้แล้วคนเดียว เอ็มจีเป็นเซอร์กิตแล้วมีระเบิดมาล็อกกิจิมหลบหลังห้องน้ำแล้วสเปรย์ชุดเดียวเลยครับเป็นทางฝั่งของโรสอันทอสนั่นเอง
ส่งเมจิกจบที่15ไปครับ
โอ้ โหแล้วสไตล์จีตั้งเป้ารอยิงไปนัดเดียวเอซี่ทะล่วงไปกำลังจะเก็บอีกหนึ่งคิวไกเซอร์ทูน่าดอลลาร์
มีเต็ดครับ แล้วหมูเซ่ขับรถผ่านโอ้โหโกลเด้นแคท 2คนเฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ย อุ้ยโคเดแคทไม่เห็น หรือเปล่า
ไม่
ไม่เห็นหรือเปล่า
เห็นครับ
ไม่เห็นหรือเปล่าแล้วหมูสเต๊ะลงรถมาสติลกดเลสดอดไปค่อนข้างนานค่อนข้างนานโดนสวนมาเหมือนกันเลือดยังไม่ลดเลยครับหมูสเต๊ะ55แล้ววิ่งมาแบบนี้หมูสเต๊ะเปิดน็อกไม่ได้เป็นสติลนั่นเองยิงลงไปหมดแม็กเลยแหละฮะแล้วเป็น2 kill ของหมูสเต๊ะไปเลยไกเซอร์ทูน่าได้เล่นต่อ ก็ได้แค่จบอันดับหนึ่งคนเดียวไม่ไหวแล้วฮะตรงนี้เดเซ gaming ส่งยิงผมทีออกอันดับ3ชาร์เปอร์สปอร์ตเหลือคิมสีวะตรงนี้ด้านหน้ากับซิกแซกแล้วตะเบะไปก่อน ตะเบะไปก่อนโอกาสเป็นแชมป์นี่อย่างเยอะเดเทรด gaming แล้วกดมา10 kill กดมา10 kill แล้ว2 kill รวดเลยฮะตรงนี้ปิดแชมป์ในเกมแรกไปได้สำหรับเดเทรดเกม
เดียวกันเลยครับจูริโอแล้วดาคารี่จอดครับจูริโอจอดไหมจัสมิกินจอดก่อน
จอดจูริโอจอด ไปจอดก่อนเห็นจอดก่อนแล้วตรงนี้จูริโอโดนยิงหลังไปยังไม่ขึ้น damage จัดปีกินยิงฟรีแล้วจูริโอเปิดน็อกไม่ได้แล้วโดน trade มาจากจัดปีกินดักแมนเลยไปด้านหลังแล้วตรงนี้ชิคเก้นโลนลงรถมาเหมือนกันแล้วเอ็กซ์คิวเซียไป trade จัดปีกินคืนมาด้านหน้าไฟฮอนโบย่ากำลังจะล่วงกำลังด้วยเอ็กคิวเซีย double knock ไปชิคเก้นโลชิคเก้นโลระเบิดไปน็อกทางฝั่งของฮอนโบย่าเหมือนกันเอ็กคิวเซียโดนสคี trade มาเหมือนกันเหลือ1ตัวหนึ่งเป็นดักแมนอยู่ไกลๆฮะ
เอาละครับดักแมนครับขยับไปไกลครับแล้วเป็นสคีตครับ ที่ขึ้นมาเทรดคืนได้ฮะ
เหมือนกันแบบนี้ติดหินฮะ
เป็นไฟเป็นไฟฮะ
เอาเป็นไฟนะครับ
ใช่ครับแล้วเป็นเนี่ยครับดักแมนเนตคืนสวนเหมือนกัน แล้วไฟสวนเหมือนกันปูสโมก่อนครับเอาละครับตรงนี้ครับจูริโอดักแมนครับดาร์คารีสคีตครับ2-2ครับ MITS กับลูซิดดีมครับไฟกันตรงนี้ครับ
ใช่ครับแล้วฮอนโบย่า
แล้วฮอนโบย่ายังอยู่นะ
กำลังจะหมดลมหายใจแล้วดักแมนวิ่งไปสวนฮะ headshot สคีตไปแล้วชุบไม่ทันแล้วฮะแล้วดักแมนต่อเนื่องดาแครี่คนเดียวเอสคิวเอาเป็นจูริโอฮะขออภัย
ส่งลูซิดดีมจบที่16ไปครับเอาละครับไฟนี้ครับ
โอ้โห
MITS ชนะครับได้มา4 kill วิ่งขยับมาแล้วไกเซทูน่าขยับมาลายเดียวกับเมจิกครับฝั่งซ้ายมือแล้วจะเจอกันหรือเปล่าครับแอมยูมาได้ยินเสียงรถสไตล์จีขับรถชนบ้านไปแล้วแอมยูมามาแล้วแอมยูมาครับไปน็อกใส่สไตล์จีครับแล้วเป็นบิ๊กไปน็อกใส่เดสเอด้วยครับ
เอ้า ใจครับโกลเด้นแคทยิงน็อกไปเหมือนกันไกเซอร์ทูน่าหมูสเต๊ะมาเที่ยวอย่างรั่วไปแล้วแอมยูมาเทสหมูสเต๊ะคืนมาแล้วซ้ำออกเกม ซ้ำออกเกมบอดบาสตัวไก่เอียคอลอยอยู่แล้วบอดบาสยิงไปยิง damage 20 damage บอดบาสกับแอมดูมาอุ้ยติดหัวแบบนี้มีระเบิดไฟมาหรือเปล่าโอ้เป็นเนตนะคุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยเลยระเบิดของบอดบาสชิ่งมาพอดีเป๊ะเลยนะฮะส่ง MG จบอันดับที่15เนตไม่มีขึ้นเลยแหละฮะตรงนี้2แม็กเข้าไปแล้วโยชิมิบุรีกำลังจะล่วงแล้วลงรถมาแล้วรถระเบิดพอดีเวลี่ฮาร์ดโยชิมิบุรีน็อกดาวน์ไปตาชิดบ้านไปกำลังจะเคลียร์ด้านนอกมีเอ้าห้องน้ำออกมายิงแล้ว trade ไปได้นะสปาร์เกอร์น็อกโคเดซี่แต่โนด้า trade ขึ้นมาแล้วลงมาไฟเบรกไปก่อน แหมจะวิ่งลงมาซ้ำแต่โอ้โหโนด้านี่สติดีอยู่แล้วฮะโค้ชคีย์บอร์ดอยู่ แล้วโอ้โหพี่โอนิกโดนเคาะไปจากด้านนอกเลือดก่อนนะตรงนี้เห็นก่อนโค้ชคีย์บอร์ดกระโดดลงมาด้านล่างแบบนี้แล้วพีไฟไปแล้วเป็นทางฝั่งโค้ชคีย์บอร์ดน็อกไปได้แล้วเก็บ kill แล้ววิ่งมายิงหลังอีกหนึ่งคนนะเป็นโค้ชคีย์บอร์ดแหม ได้อีก1 kill เป็น5 kill รวมของทีม6ทีไปแล้วล่ะฮะ โอ้ก็ได้แค่ได้เหลือ2คนเท่านั้นเองเป็นทางฝั่งของปอร์เช่กับ DXMZ อยู่บนหลังคานั่นเองฮะ ยังยิงต่อ DXMZ ฟังเสียงอยู่ด้านบนได้ยินทุกอย่างแล้วโค้ชคีย์บอร์ดไม่รู้ออกมาแล้วเป็น DXMZ น็อกไปได้แล้วซ้ำอย่างไว ด้านหลังก็มีด้านหน้าก็มีกระโดดหลังคาแบบนี้โดนยิงมาเหมือนกันเลือดเหลือ51แล้วเป็นนายมอสซี่ไปน็อกปอร์เช่แล้วเก็บออกเกมไปเลย
เอาละครับ Golden Cat ครับเหลือ BXNZ คนเดียวหรือเบนซ์นะแล้วเบนซ์ตัดน็อกได้หนึ่งเป็นนายมอสซี่เอาละครับ กำลังจะซ้ำครับแล้วซ้ำไปก่อนฮะ ยิงผมทีเหลือคนเดียวเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
Golden Cat ก็เหลือ MSC กับเดเทนปะทะกันครับหน้าไฟโรสเตตโรติก้าแล้วเป็นหน้าของโรติก้าครับไปเทรดน็อกเซติเกตไปแล้วโรสเตตก็โดนโรติก้าน็อกอีกครับโอ้โหแล้วเป็นโยชิเทรดมาได้ครับ SC เบนซ์ไปเทรดปูชิวน็อกมาเหมือนกัน ยังไงครับ SC เบนซ์กับโยชิครับ
น็อกไป2แล้วเมื่อสักครู่นี้แต่โยชิมินบุรีอยู่ข้างหลังแล้วเห็นแล้วปาดักหน้าไปแฝดเลือดไปครึ่งหลอดแล้วไม่ไหวเป็นทางฝั่งของโยชิมินบุรีฮะ MSC ส่งเดเทจจบอันดับ
ชี้ครับอยู่กลางวง โอ้โหเอาแล้วครับแบบนี้ MSC ยิ้มครับพอชาร์เปอร์จะปะทะกับฝั่งบุรีรัมย์ก่อนนะ MSC รอแจมครับแล้วชาร์เปอร์ขับรถแล้วคิมซีวะโดน
เลยฮะ
headshot ตัดน็อกไปแล้วเป็นโยชิไปน็อกโนด้าครับแล้วยังไงครับน็อกแล้วซ้ำคิมซีวะไปก่อน
แล้วชาเปอร์วิ่งได smoke มาแต่โดนแจมจากข้างหลังโดนแจมจากข้างหลังแบบนี้แล้วโยชิ2 kill ไปเหลือ4คนตรงนี้ชาเปอร์สปอร์ต2ไหวหรือเปล่าแล้วคิดสิว่ากำลังจะล่วงเหมือนกันแบบนี้โยชิ วิ่งไดข้ามถนนมาแม็กโซนัสอยู่ขวามือของโยชิเหมือนกันแล้วดีเคระเบิดไปเก็บทางฝั่งของซิกแซกน็อกไปแม็กโซนัสไปน็อกดีเคมาได้หนึ่งแต่ BSP เบนอีกหนึ่งแล้วเป็นทางฝั่งของแม็กโซนัสแต่ว่าน็อกไปแล้วไม่ไหวเป็นโยชิมินบุรีเก็บแม็กโซนัสออกเกม
มูดยังไม่จบแล้วบุรีรัมย์มาต่อครับต่อจาก MSC ครับ แล้วเป็นทางด้านเบนไปน็อกโคลาซี่แล้วเก็บจากเกมไปบุรีรัมย์วิ่งมาเอ็ดดี้อยู่กับเบนและเอ็ดดี้ตัดน็อกไปได้ครับแล้วโนอาดาไปน็อกเบนเหมือนกันฮะเอาละครับโกลเด้นแคทครับ เหลือคนเดียว
ใช่ครับคนเดียว
เป็นวิกกระโดดออกไปฮะ
โดดออกมาด้านนอกแล้วเดี๋ยวไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารู้หรือเปล่าบุรีรัมย์ตัดสินใจชุบเพื่อนก่อนก๊อตแมว
มาต่อฝั่ง MSC ต่อ เดี๋ยวต้องมาดูครับว่ายังไงแล้วตีน้อยไปน็อกใส่ล็อกกี้จีบีครับชาร์เปอร์ได้มาอีกหนึ่งน็อกฮะแล้วบุรีรัมย์วิ่งมาแล้วตัดน็อกไปแล้วโนอาด้าโดนซ้ำจากเกมไปเหมือนกันแล้วยังไงแล้ว
อุ้ย
double knock แล้วเป็นก๊อตแมวครับ มาเก็บเบนวิกไปครับโกลเด้นแคทจบ14ครับฝั่งบุรีรัมย์เหลือโคนาซี่กับเอ็ดดี้แค่2คนนะ เก็บ4หายไปเลยครับแล้วแฟดสเปซใส่บอสเตอร์ไปเทเจอร์ทีมบ้านเดเทรดแล้วอยู่หน้าไฟสุดเป็นแฟดแล้วแฟดเม็ดเดียวครับ
อุ้ย
headshot แต่แบนเน็ตถ้าแบนเน็ตไปแล้วเป็นสกีฟครับแล้วฝั่งนี้ไกเซอร์ทูน่าครับกับเซเวียกำลังปะทะกันแล้วโดนไฟด้วยครับบอดบาสกำลังจะโดนเผาสด
เต็มเต็มเต็ม
บอดบาสไม่ไหวครับน็อกไปครับโดนไฟจากขอบไปเพื่อนต้องชุบก่อนแล้วแบบนี้ MITS จะเล่นง่ายนะครับ ไกเซอร์ทูน่ากับเซเวียกำลังจะปะทะกันตรงเสาต้นเป็นเอสคูลูเซียครับส่งฟอเรส gaming จบที่4ไปเอาแล้วครับแบบนี้ MITS ครับเล่นง่ายครับเพราะว่าไกเซอร์ทูน่ากับเซเวียเขาปะทะกันอยู่ครับ มิดจะเป็นมือที่3หรือเปล่าครับที่มาแจม fight ตรงนี้ครับ
ใช่ครับโอกาสเป็นแชมป์เยอะกว่าเพื่อนเลยนะตรงนี้ไมเทสเพราะว่าวงเนี่ยจะแตะทางฝั่งของเซเวียก่อนนะ
ใช่ครับ แล้วฮอนโบย่าเห็นแล้วเคาะฟรีๆครับไกเซอร์ทูน่า3คน
นี่ฮะ โอ้โหข้อ 3คนคนละนัดเลยเมื่อกี้คอนโบย่า
โอ้โห ใช่ครับ แบ่งกันแบบสัดส่วนแล้วเป็นฮอนโบย่าไปน็อกใส่สไตล์จีครับแล้วเป็น double knock ใส่บุสเตะเหลือคนเดียวบอดบาสครับ ฮอนโบย่าเน้นๆหน่อยแล้วยอมตายบูโซนครับไกเซอร์ทูน่าจบที่3เป็น10 kill ของเมดิไทย
MSC 3คนซิกแซกรู้หรือเปล่า ซิกแซกรู้หรือเปล่าตัดสินใจปาไฟเข้าไปก่อนแล้วฮะ3คนตรงนั้นแล้วสเปรย์ซิกแซกสเปรย์ร่วมไปหนึ่งเป็นโยชิบิบุรีโยชิบิบุรีน็อกไปหนึ่งแล้วมีเนตยัดเข้ามาแล้วโรซิเต็ดโดนเผาอยู่ด้านในซิกแซกได้คิวมาแล้วซิกแซก double knock ใส่โรซิเต็ดเจียแล้วคิมสีวะยิงเอสซีเบนคนสุดท้าย MSC เทียทอนจบอันดับที่10ไปเลยแหละฮะ
โอ้โหชาร์เปอร์ครับเข้ามายึดตรงนี้ครับของ MSC ครับ MTS ครับต้องบอกเลยว่าลำบากเลยนะชาร์เปอร์ได้6 kill แล้วครับเสียกิซิวะไปแล้วซิกแซกเห็นโกลเด้นแคทขยับรถไปแล้วซิกเป็นแบ็กโซนัสครับโอ้กระชากหัวเบลลงมาแล้วซิกแซกซับไปเลยแล้วชาร์เปอร์ยิงต่อแล้วพอสายปอเช่แล้วซิกแซกไปน็อกใส่ปอเช่อีกครับโอ้โห คมจัดๆครับแล้ว
โอ้โหมาต่อเหมือนกันตรงนี้วงก็เริ่มขยับเข้ามาเรื่อยๆแล้วเรเดียสไปเปิดน็อก DMG ได้คนเดียวเป็น JKR นั่นเองฮะหน้าเป้าของทางฝั่งเรเดียสอีกหนึ่งคน มีไฟเผามาด้านบนแล้วเหมือนจะเห็นแล้วเรียบร้อยแบบเป็น JKR แต่เป็นทางฝั่งของโอไฮโอเฮดช็อต JKR ปิดแชมป์ในเกมสุดท้ายของวันนี้ไปฮะกวางป่าฟอเรส gaming นั่นเอง